สวัสดีครับ ผมนายวัชรินทร์ สุขธรรม นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน ในฐานะที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปร่วมกิจกรรม Stop Drug Start Power ยี่สิบหก มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องแสดงพลังและ ตระหนักถึงพิษภัยปัญหายาเสพติด
ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอน้ำยืน ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ประกาศ เจตนารมณ์ ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมอำเภอน้ำยืน ศูนย์โอท็อป สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน โดยนางสาวนันพัฒน์ สุวรรณา พัฒนาการอำเภอน้ำยืน พร้อมด้วยเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอน้ำยืน จำนวน สามสิบแปด กองทุน ร่วมกิจกรรมดังนี้
กิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดด้วยการปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์คนไทยหัวใจสะอาดปราศจากยาเสพติด
กิจกรรมให้ความรู้
การติดตามดูแลช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติด เฝ้าระวังสัญญาณเสี่ยงความรุนแรง กิจกรรมบายศรีสู่ขวัญผูกแขนรับขวัญคืนคนดีสู่สังคม
ทั้งนี้เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอน้ำยืน สนับสนุนงบประมาณอาหารเช้าอาหารกลางวัน และอาหารว่างในกิจกรรมครั้งนี้
วันนี้ ขอเชิญคนไทยทุกคนร่วมรณรงค์สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด เพราะทุกพลังเล็กๆของคนไทย คือพลังที่ยิ่งใหญ่ของชาติ ท้ายนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน พร้อมด้วยเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอ ยืนยันเจตนารมณ์คนไทยหัวใจสะอาดปราศจากยาเสพติด เพื่ออนาคตที่ดีของไทยทุกคน สวัสดีครับ